สวัสดีครับ กลับมาพบกับ krucom99 สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสอนนักเรียนต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับ สำหรับวงจรไฟฟ้า จะมีองค์ประกอบอยู่ 3 ตัวก็คือ 1 คือแหล่งกำเนิดนะครับ แหล่งกำเนิดก็ยกตัวอย่างเช่นแบตเตอรี่นะครับ 2 ครับ ตัวนำไฟฟ้าหรือ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สายไฟนะครับ อันดับที่ 3 ก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ยกตัวอย่างเช่นหลอดไฟนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาต่อวงจรไฟฟ้าด้วย Simulator นะครับ ให้นักเรียนเข้าเว็บไซต์ที่ชื่อว่า SciMath นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับการต่อวงจรนั้นก็มีอยู่ 3 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 นั้นคืออนุกรม รูปแบบที่ 2 คือขนาน และรูปแบบที่ 3 คือแบบผสม วันนี้เราจะมาทดลองต่อแบบอนุกรมก่อนนะครับ เริ่มเลยนะ เดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับ ลบไปที่ก่อนนะ เครื่องมือนะครับจะมีนี่อยู่เครื่องมือจะอยู่ด้านข้างนี้นะครับ ก็จะมีสายไฟ มี ถ่านแบตเตอรี่นะครับ มีหลอดไฟ 2.5 โวลต์ หลอดไฟ 6 โวลต์ มีสวิตช์ แล้วก็มีแอมมิเตอร์ แล้วก็โวลต์มิเตอร์ เอาไว้วัดค่ากระแสไฟนะครับ เดี๋ยวอันแรกเลยนะครับ เราจะต่อแบบอนุกรม เราก็เอาแบตเตอรี่มาก่อนนะครับ จากนั้นก็เอาหลอดไฟมา ในครั้งนี้เราจะทดลองต่อแบบ 3 หลอดเลยนะครับ นะครับ เราจะต่อ 3 หลอด แล้วก็จะใช้ สายไฟนะครับ เชื่อมไปหาหลอดที่ 1 สายไฟเชื่อมไปหาหลอดที่ 2 แล้วก็สายไฟเชื่อมไปหาหลอดที่ 3นะครับ แล้วก็ อันที่ 4 เราจะเชื่อมมาหาสวิตช์นะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาสวิตช์ ถ้าเราจัดเป็นเหลี่ยมมันก็จะง่ายนะครับ กดเปิดครับ คลิกที่สวิตช์นะครับ แล้วก็เลื่อนสวิตช์เปิดเห็นไหมครับ ไฟทั้ง3ดวงก็ จะติดนะครับ ถ้าจะปิดก็ต้อง คลิกที่สวิตช์1ครั้งนะครับ แล้วก็กดแบบนี้ว่าจะเป็นการปิด นะถ้านักเรียนต่อไม่ ถ้าเราต้องการแก้ไขนะครับ สามารถกดที่จุดนะครับ แล้วก็เลือกกรรไกรเพื่อที่จะ ตัดออกนะครับ ตัดการเชื่อมต่อออกนะครับ หรือถ้าต้องการลบก็คลิกที่ตำแหน่งวัตถุของนั้นๆนะครับ เช่นเราจะลบเส้นนี้เราก็คลิกแล้วก็กดถังขยะก็จะเป็นการลบนะครับ เวลามาใส่ต้องให้จุดสีเขียวขึ้นนะครับ เชื่อมต่อแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้แล้วลองเปิดดูนะครับ สังเกตว่ามันจะไม่ติดเลยนะครับ ถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งขาดหรือสายไฟขาด หลอดทั้ง3ดวงก็จะไม่ติดเลยนะครับ พอไปเชื่อมต่อปั๊บไฟก็จะติดทันที นะครับ สำหรับการต่ออนุกรมนะครับ ถ้ามีหลอดใดหลอดหนึ่งขาดนะครับ หลอดที่เหลือจะไม่ติดเลยนะครับนะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ การต่อก็จะต่อจากลบมาหาขั้วที่ 1 จากขั้วที่ 2 ไปหาขั้วต่อไปนะครับ ต่อเรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ ตามจำนวนหลอดที่มีทั้งหมดนะครับ แล้วก็ต่อมาหาสวิตช์นะครับ แล้วสวิตช์ก็จากสวิตช์ก็มาหา ถ่าน ถ้าต้องการดูทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าก็คลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราลองเปิดดูครับ นะครับ กระแสก็จะไหลจากบวกไปนะครับ ผ่านสวิตช์ไปหาหลอดที่ 1 หลอดที่ 2 หลอดที่ 3 แล้วก็กลับมา หมุนวนครับ หรือถ้าต้องการเอาไว้ดูคราวหลังนะครับ ก็สามารถที่จะคัดลอกนะครับ คัดลอกลิงก์นี้เก็บไว้ดูได้นะครับ